ไม่เคยเจอหน้าลูก เมียพรากลูกห่างอก 5 ปีไม่มีสิทธิ์ออกทีวี บ้านริมน้ำ ไก่ วรายุฑซุ่มคบพระเอก 10 ปีพลาดทำสาวป่องไม่เคยเจอหน้าลูก เป็นผู้จัดละครคนดังถ้าพูดชื่อขึ้นมาเครื่องหมายการค้าของคนนี้คือหรูเลิศอลังการดาวล้านดวง นั่นคือสิ่งที่คนรู้จักกันในเรื่องของงานละครกับไก่ วรายุฑ มิลินทจินดา ที่ครั้งหนึ่งเคยออกมาเปิดใจถึงชีวิตรักของตัวเองที่ทำเอาฮือฮา เพราะระบุว่าเป็นหนุ่มคนดังกล่าวเป็นถึงพระเอก จนหลายคนแอบเดาว่าเป็นใคร อีกทั้งยังเผยว่าในอดีตเคยพบรักกับผู้หญิง และเคยมีทายาทมาแล้วหนึ่งคนแต่ไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้าลูกสักครั้งก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองนั้นชอบ และรู้สึกดีกับผู้ชายมากกว่า เมื่อถูกถามถึงเรื่องที่เคยดังถึงขั้นถูกห้ามออกโทรทัศน์ 4-5 ปีไก่ เล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นกบวห้ามออกทีวีเพราะกลัวคนจะเลียนแบบการเป็นแบบนี้ เพราะเราเล่นละครสงครามพิศวาสมันดังมาก ตอนนั้น ได้รางวัลตุ๊กตาทองมหาชน จากคนทั้งประเทศเขาโหวต ให้หลังจากนั้นก็งดวรายุฑ ห้ามออกโทรทัศน์ 5 ปี เมื่อถูกถามต่ออีกว่าก่อนมาเล่นแบบนี้พี่ไก่ ก็มีแฟนเป็นผู้หญิงใช่ไหมผู้จัดละครชื่อดังตอบว่า มีสี่เรื่องปกติ ถามต่อว่าที่เปลี่ยนเพราะเล่นละครใช่ไหม ไก่ตอบ ใช่ใช่หรือเราอาจจะไม่รู้ตัวเพราะเราอยู่กับเพื่อนผู้ชายมาตลอด เราไม่เคยแสดงปฏิกิริยาอะไร เพราะเราไม่เคยรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มีลูกด้วยไม่รู้หายไปไหนแล้ว หนุ่มถามว่าเขาหายไปไหนแล้วไก่บอกไม่รู้เขาไม่ให้เจอเลยไผ่คือลูกของพี่เป็ดแต่ลูกของพี่สมัยตอนเที่ยวเป็นลูกจริงๆไม่เจอเลย ก่อนจะเล่าสมัยเรียนช่างศิลป์เป็นผู้ชายสุภาพเรียบร้อยแมนหล่อเลยเด็กนาฏศิลป์ถึงกับมาชื่นชอบกันด้วยไปถามประวัติได้เลย ส่วนความรักที่สร้างความสวยงามให้ชีวิต และเป็นคนที่เรารักมาก จนถึงวินาทีนี้เราเปรียบตัวเองเป็นน้ำเปล่าๆใสๆธรรมดาแต่เขาคือน้ำผึ้ง เขาหยดลงมาก้อนหนึ่งแล้วเขาละลายจนเราหวานไปหมดเลยมีอยู่วันหนึ่งไปบ้านเขาไปกินข้าวเย็นแล้ว เขาก็หยิบกีตาร์มาร้องเพลงให้ฟัง เหมือนในละครแต่มันคือชีวิตจริงแต่เราก็ต้องรับรู้ว่า ในที่สุดเขาก็ต้องมีครอบครัวของเขาตอนรู้ข่าวว่า เขาแต่งงานแม่น้ำสี่สายปิงวังยม น่าน มันมาเจอกันที่จังหวัดนครสวรรค์น้ำตาเราก็ไหลแบบนั้น เลยเราเคยบอกเขาเอาไว้ว่า เราจะรักคุณไปจนกว่าเราจะตาย มันเป็นความสุขที่อยู่ในความทรงจำของเรา และอยากจะเผื่อแผ่หรือบอกกับคนที่เป็นแบบเราว่าความสุขอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของ ไม่จำเป็นต้องครอบครอง เพราะฉะนั้น เราจงภูมิใจที่เรามีคนรัก มันมีความรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เรามือตรงนี้ และสิ่งที่เรามีก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนว่าความรักเป็นสิ่งดีแต่สิ่งไม่ดีก็มีเหมือนกันนะเคยเจอเหมือนกัน